สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้ พรพามาเดินป่าเนาะ อากาศ ดีอยู่วันนี้จ้ะตอนเช้าๆก็มีแดด แดดออกเนาะพวกพรออกมาตอน เอ่อสิบโมงครึ่งจ้ะ พากันออกมาเดินเนาะ มาเก็บเอ่อ เกาลัดเนาะ เก็บเกาลัดจ้ะทุกคน ต้นเกาลัดเต็ม เต็มเลย เต็มเลยเต็มเลยจ้ะ เดี๋ยวพรจะให้ดูเนาะ ว่าต้นเขาเป็นยังไงจ้ะ นี่เห็นไหมต้นเขาข้างหลังเนี่ยเต็มเลย <laughs> พรก็เดินไปด้วยเก็บไปด้วยเนาะ สะออนจะสะออนมากมาก คนก็มาเดินเต็มเนาะ เดี๋ยวพรจะให้ดูจ้ะทุกคน เนี่ยเต็มเลยมีแต่ต้นเกาลัดทั้งนั้นเลยเนาะ คนเขามาเก็บเต็มเลยนะ เห็นไหมเนี่ยเขาจะร่วงแบบนี้เนาะ เนี่ย เห็นไหมทุกคน โอ้เต็ม มันก็เริ่มร่วงเนาะ คิดว่ามันจะหมดไปแล้วนะ มันร่วงช้า นี่ เต็มเลยจ้ะ เนี่ย เขาก็จะร่วงลงมาแบบนี้เนาะดูเนี่ยลูก เขาก็จะเป็นน้ำหนามเนาะเก็บก็ต้องระวังจ้ะ แบบนี้นะเก็บสนุกเลยจ้ะ เห็นไหมเนี่ย นี่ ลูกเขา อยากมาหาเห็ดเนาะแต่พรไม่รู้ว่า เห็ด อะไรกินได้กินไม่ได้เนาะ ไม่กล้าเก็บจ้ะ ดูนี่ ต้นเกาลัด <laughs> สะอ่อน ไม่ใช่อะไรหรอก สะอ่อนดูดูดูนี่ ดอยเขาลวงเนี่ยเห็นไหม โอ้ยเต็มในเต็มหนึ่ง บางต้นก็จะลูกเล็กๆเนาะ ใครเขาก็มาเก็บนั่นแหละเนาะดูนี่ เห็นไหมเนี่ย เนี่ย ต้องคอยระวังเนาะมันเป็นหนาม เสียงร่วงละปุกละปักละปุกละปักเลยดูนี่ โอ้ยสะอ่อน นี่เห็นไหม โอ้ยดูเนี่ยดูเนี่ยเป็นกองเป็นกองเลย ทุกคนเอ้ย เห็นไหม โอ้ยดูเลยเกลื่อนเลย ต้นมันเยอะแยะเนาะ เนี่ยมีแต่ต้นเกาลัด แต่มันก็จะสูงสูงเนาะบางต้นสูงลิบ ดูเนี่ยโอ้ โอ้ย เต็มเลย อ้าดูเนี่ย ต้นเขาเนี่ย ดูเนี่ยทุกคน ถ้าใครชอบเก็บนี่สนุกเลยจ้ะเนี่ยเห็นไหม ลูกเขา เก็บสนุกสนาน แล้วก็เก็บไปแค่พอกินเนาะ บางคนเขาก็ เก็บไปแบบแบ่งแจกญาติพี่น้องโน่นนี่นั่นเนาะ หรือแม่บางคนเขาก็มาเก็บเอาไปขายจ้ะ แต่ลูกมันก็ไม่ได้ เออ สวยเหมือนที่เขาปลูกขายเนาะ เพราะว่า ถ้าปลูกขายน่ะเขาจะมาจากทางอื่นจ้ะ อันนี้เราก็มาเก็บไป ทำกินพอได้กินเนาะ ดูนี่ ดูนี่ เนี่ยโอ้ย สะอ่อน ลูกเขาล่วงมาแล้วมันสะอ่อนจ้ะ อยากมาเดินป่าแหละแต่ว่าก็เห็นแล้วก็อดใจไม่ได้ ต้องเก็บ สุดยอด บางลูกลูกใหญ่ใหญ่จ้ะ เนี่ยเห็นไหม เมื่อก่อนเนี่ยเป็นคนชอบเดินป่ามากนะทุกคน มาเกือบทุกอาทิตย์เนาะ แต่ตอนนี้โอ้ยนานๆจะได้มาจ้ะ ป้าติโถดูดูต้นเขา สะออนต้นเกาลัดเนี่ยหรอ มาเมื่อไรก็สะออนเมื่อนั่นแหละดูนะ ป่า เห็นไหมน่ะ เต็มเลยจ้ะเต็มเต็มเต็ม รวงเต็มในเต็มหนึ่งจ้ะดูนี่ ไม่ได้พูดเล่นด้วยนี่เด้อ โอ้ยดูนี่ อันนี้ลูกยังใหญ่ เห็นไหมทุกคน ลูกใหญ่มาก ปู๊ดทีเดียว นี่ โอ้ยตายตายตาย ลูกใหญ่เกิน โอ้ยดูนี่ ดูอันนี้ <laughs> ดูเนี่ย โอ้ยมันก็มาตกใส่ตรง ต้นเอ่อตำแยเนาะ โอ้ยดูนี่ ใหญ่มาก เห็นไหม นี่ เต็มเลย ป้าที่โทดู เห็นไหม ลูกใหญ่จริงๆ เต็มเลย อดใจไม่ไหว ใหญ่ คนถือถึงก็เดินถือถุงน้ำหนาจ้ะ ทางเดินป่าก็จะประมาณนี้นะจ๊ะทุกคนเนี่ย เขาก็จะมีทางให้เดินเนาะ บางคนก็ปั่นจักรยานจ้ะ ปั่นจักรยานมาเนาะ แต่สะออนเกาลัดน่ะเขา คือแบบเขา ร่วง เยอะมากจ้ะ Wer? Ich? อุ้ย ดูนี่ เบลอเลย เดี๋ยวจะเดิน ลงกันแล้วเนาะกลับกันแหละ เดินก็นานแล้วจ้ะ เนี่ย ภาพบรรยากาศในป่าก็จะประมาณนี้ละจ้ะ เก็บภาพบรรยากาศในป่าของเยอรมันให้ดูจ้ะ นี่ พรก็ห่างหายไปนานเลยเนาะ ไม่ได้เอ่อ ทำคลิปเลยจ้ะ ไม่ได้ทำคลิปวิดีโอเลย ก็ บางครั้งก็ไม่มีเวลาเนาะจ้ะเนาะ วันนี้มาเดินป่าก็เลย เก็บภาพบรรยากาศ ในป่ามาให้ดูเนาะ โอเคทุกคน คลิปนี้พรก็ฝากไว้แค่นี้เนาะฝากเป็นกำลังใจให้พรด้วยจ้ะฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ ให้พรด้วยเนาะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะขอบคุณทุกๆการติดตามจ้าสวัสดีจ้ะ มาจ้ะกลับมาถึงบ้านแล้วนี่จะให้ดูผลงาน ไปเดินป่าเนาะ ไม่ใช่เดินแต่ป่าเด้จ้ะ <laughs> นี่เห็นไหม ไปเก็บ เกาลัดด้วยจ้ะเต็มเลย เดี๋ยวพรจะเทใส่ชามเนาะมันมีดินเดี๋ยวจะล้าง เต็มเลยจ้ะ ดูเนี่ยเต็ม เนาะนี่ก็ลูก สวยๆเนาะลูกใหญ่ๆจ้ะ เนี่ย คนพากันเดินประมาณสี่กิโลกว่าๆเนาะเกือบห้าโล เลยพากันกลับจ้ะนี่ ได้เกาลัดมาด้วยทุกคน ไปเดินป่า สวยๆงามๆเดี๋ยวก็จะล่างเนาะ มันเขามีดินนะจ๊ะ คนไปเดินมากมากไปเดินเยอะมากเลยคนน่ะ เขาก็เก็บเหมือนกันกับเราแหละเนาะ ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย สะอ่อนไม่ใช่อะไรหรอกสะอ่อนสะอ่อนเก็บไปก็สะอ่อนไปจ้ะ เก็บไม่หวาดไม่ไหว ขนาดคนเดินเต็มคนก็เก็บ คนละถุงคนละถุงเนาะ ก็ยังตะเต็มเขาหล่นเรื่อยๆเนาะ ป่าเอ่อเกาลัดเลยแหละจ้ะ เนาะนี่ โอเคเนาะทุกคน คลิปนี้พรก็จะฝากไปกับนี่แหละเกาลัดนี่แหละเนาะ